แรงเลย
เบรกให้ดีกันแล้วกัน ไปลา บอกลา
บอกลาคุณจ้า
ยัง
เดี๋ยวโยมไปเจอกันข้างล่างอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวให้ของดีข้างล่าง อันนี้เราเอาของกลับด้วยดิ
ใครที่ถือซอง เชื้อไฟ
แกถือคนเดียวหมด แกถือคนเดียวหมด
เนี่ยพวกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้เอาไว้นี่แหละ เนี่ย
ใครที่ช่วยถือ
ก็ตอนแรกพระอาจารย์ถือแล้วก็มาเปลี่ยน ให้ ถอดเสื้อ ผมก็ถือแต่ โต๊ะ
อาจารย์เห็นซอง
ซองอะไร
ที่อยู่ในถุงที่ถือกัน
เยอะไหม
เยอะไหม
เยอะ ที่เขาร่วมบุญมา
ซองไหน
ซองใส่ปัจจัย ใส่มาในถุงน้ำอ่ะ
ก็ดูดิหาดูดิ ถ้ามีก็หาแล้ว ถุงไหนอ่ะต้องเก็บไปดูดีดิ
พระอาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะ
ได้เดี๋ยวตามหลังไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวกุ้งตามเขาแป๊บเดียว
อันนี้ภาษาของเหรออาจารย์ ที่เขาสลักไว้สีเหลืองเนี่ย ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยมันเขียนไว้ทีหลัง
คนที่เขามาเที่ยวแล้วก็จะเขียนบันทึก วันมาวันกลับวันไป
ปิดทอง
แล้วทีนี้เขาประกาศบอกว่าถ้าใครมาห้ามเขียน ห้ามเขียนใส่มันจะเลอะมันจะ
ถ้าจริงๆไม่น่าทำใส่หรอก
พิจารณาภาพมันจะ หายไป ใครมาก็บันทึกไว้ มาตอนนี้พศตรงนี้วันที่เท่านั้น ใครมาเขียนต่อใครมาเขียนต่อ
เป็นผ้า
บอกฝากพระอาจารย์ไว้ได้ต่อ